ค่ะแล้วก็พบกับโจค่ะ Mr. MP นะคะ
แล้วก็ก๊อปไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับฮะ
ค่ะวันนี้ค่ะโหมีรถรุ่นใหม่เนาะรุ่นแบบรถซิ่งเลยตัว Ralliart มาฝากกันค่ะ
โอ้โห นะครับก็สายซิ่งนะครับตัวนี้เลยนะครับมาจากโรงงานเลยสวยๆเลยนะ
ใช่สวยมากตัวนี้ของเราเป็น cab เนาะจริงๆรุ่นนี้จะทำมาในตัว cab กับ 4 ประตูเตี้ยนะคะตัวนี้ก็คือเป็น
และ 4 ประตู
option ของตัวท็อป GLX เลยนะคะ
ตัวนี้จะเป็นสีขาวด้วยนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่
ใช่ 667,000 บาทค่ะ
โอ้โหนะครับ667นะแต่จริงๆมีสีดำด้วยเนาะรุ่นนี้นะครับก็จะราคาเพิ่มขึ้น
ใช่
7,000 บาทนะครับแต่
ใช่ค่ะ โดยที่รุ่นนี้มีความตกแต่งพิเศษยังไงคะ
โอ้โหตัวนี้บอกเลยว่ากระจังหน้านะครับจะมีคำว่า Mitsubishi นี่ตัวนี้นะครับติดมาเลยนะเป็นครอบด้านหน้า
ว้าว ใช่แล้วก็เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะสวยงามมาก
โอ้โหแล้วก็มีด้านล่างนะครับมีติดมาก็จะเป็นชุดแต่งของ
ค่ะ
Ralliart
ใช่ก็คือเล่นสีทั้งตัวสีความดำเงานะคะมีตัวสีขาวแล้วมีสีแดงด้วย
นะครับ ใช่ตัดสีแดงให้ดูสปอร์ตเลยนะครับก็คือเป็นโลโก้ของ
ค่ะ
Ralliart สลักอยู่ตรงกลางให้ด้วยนะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่ารุ่นพวกนี้เป็นรุ่นพิเศษก็จะมีจำนวนจำกัดนะคะก็ต้องรีบเลย
ไม่ได้มีบ่อยๆนะเราก็ไม่รู้จะมีอีกไหมนะครับแต่ตอนนี้ยังพอสั่งได้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ด้านข้างเนาะ
ก็จะมีตัวล้อค่ะล้อแม็กมาจากโรงงานเลยนะคะเป็นสีดำสวยๆเลยค่ะ
โอ้ก็คือได้มาสีดำเลยนะครับล้อแม็กสีดำพร้อมกระจกมองข้างนะครับให้มาเป็นสีดำด้วยเลย
ค่ะ ก็เป็นสีดำสีดำเงานะคะพร้อมไฟเลี้ยวนะคะรวมถึงหลังคาก็จะเป็นหลังคาสีดำมาเลยค่ะ
แล้วก็เด่นที่สุดนะครับคือสติกเกอร์นะครับด้านข้างนะครับตัวนี้
อ๋อใช่ ก็จะเป็นเดินเส้นก็คือจะเป็นสีแดงสีดำเนาะเป็นสีของ
เพราะ
Ralliart เขาเป็นสีของมิตซู
ใช่พร้อมสติกเกอร์คำว่า Ralliart ด้านหลังให้ด้วยและยังอย่าลืมว่าข้างหลังตัวนี้มีกันชนหลังนะครับรุ่น
อ๋อใช่
cab มีกันชนหลังเป็นสีดำให้ด้วยเลย
ใช่แล้วก็ยังมีตัวมือจับเปิดมือจับท้ายก็จะเป็นดำเงาให้ทั้งหมดทั้งคันรับกันทั้งคันเลย
อ๋อ แล้วก็ liner ตัวนี้ก็จะมีคำว่า Ralliart นะครับเป็นโลโก้อยู่ที่ตัว
ค่ะ ตัวของตัวกระบะ liner ใช่เป็นตัวพิเศษเนาะ
กระบะ liner ให้ด้วยเลยนะครับ โอ้โห
ข้างในอ่ะพรมปูพื้นที่เป็นของมิตซูแท้เนี่ยก็จะเป็นสีดำแดงด้วยนะคะ
โอ้โหแล้วตัวนี้นะครับเป็น cab Ralliart มีจอมาให้จากโรงงานให้เลยนะครับบอกเลยว่า
โอ้ใช่ สวยงามเป็น touch screen เรียบร้อยเลยนะคะ
คุ้มสุด แต่ตัวนี้ก็ยังเป็นเครื่อง 2005 DID นะครับ5เกียร์นะครับก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ
ค่ะทนทานประหยัดค่ะ
โอ้โหนะครับแล้วก็แน่นอนนอกจากอันนี้ตัวรถที่เราว่ามาแล้วเรายังมีแต่งเพิ่มให้ลูกค้าไปด้วยเนาะพร้อมโปรพิเศษของเรา
ใช่ใช่ค่ะพร้อมโปรพิเศษตัวนี้ลูกค้าเป็นพนักงานคู่ค้านะคะของมิตซูเนี่ย
โอ้โห
เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลย
โอ้ก็คือออกรถคันนี้ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยนะครับ
ใช่ มีซื้อเพิ่มก็คือมีการซื้อตัวกล้องบันทึกภาพหน้ารถกับกล้องหลังก็
โอ้ก็มีแค่2อย่างนี้เอง
ใช้สองอย่างนี้ก็ใช้แค่ 2,200 บาทเท่านั้น
โอ้ให้ราคานี่คือจัดราคาทุนไปเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มสุดแล้วนะครับแล้วก็ยังมีติดฟิล์มให้กันสาดให้ครบจบเรียบร้อยเลยนะครับคุ้มมากๆ
ให้ราคาทุนด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เลยค่าตัวเบาะแคปแล้วก็ค่าจดทะเบียนอะไรก็ฟรีให้เบ็ดเสร็จ
โอ้โห
ในจำนวนนี้เลยด้วยค่ะ
บอกเลยหล่อสวยๆนะครับคุ้มๆเลยนะครับตัวนี้ถ้าใครมีสิทธิ์ข้าราชการหรือสิทธิ์
ค่ะ
คู่ค้านะครับ
เราแจ้งเราได้เพราะจริงๆเราก็จะคอยเตือนลูกค้าอยู่แล้วหรือว่าเป็นสิทธิ์ลูกค้าเก่ามิตซูอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถแจ้งได้
โอ้โหนะครับก็เดี๋ยวลูกค้าก็เตรียมกำลังมารับรถ่
ใช ก็จะเป็นเลิกประมาณ
นะครับ
9 ถึง 10 โมงค่ะ
นะครับก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเตรียมน้องหมารอเซอร์ไพรส์ลูกค้านะคะ
นะครับเดี๋ยวเราเจอลูกค้ากันได้เลยนะคร
ไปเลยัค่ะ
บ
ค่ะเดี๋ยวโจพาแนะนำพบกับลูกค้านะคะสวัสดีค่ะนี่คุณ
สวัสดีค่ะ
ณัฐพิชาเนาะเป็นเจ้าของรถคันนี้เลยค่ะอันนี้เราชอบมิตซูรุ่นนี้อยู่แล้วเหรอคะหรือไงเอ่ย
ค่ะ ก็คือที่บ้านอยากได้เป็นรถแบบว่าใช้งานได้แล้วก็ไปไหนมาไหนได้ด้วยใช่
อืม อ๋อก็เลยมาลงตัวที่เป็นตัว
ใช่
cab รุ่น Ralliart ตัวนี้นะคะก็คือตกแต่งพิเศษสวยจากโรงงานเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันจะรับประกันทุกชิ้นในตัวของแต่งให้เลยจากโรงงานค่ะอันนี้เจอพี่จากช่องทางไหนอะคะ
ก็คือเป็นเพจ Facebook ค่ะ
อ๋อเป็นเพจ Facebook ค่ะแล้วก็ได้คุยกับเซลล์มาหลายคนไหมคะ
คุยมาเยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่เนาะแล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อกับพี่คะ
เพราะว่าคือหนึ่งคือเซลล์ส่วนใหญ่อะที่หนูถามอะประมาณแบบ80-90%เลยอะคือไม่มีโปรพนักงานเพราะว่าส่วนหนึ่งอะหนูเป็นพนักงานมิซู
อ๋ออ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่ากับพี่อะดอกเบี้ย ผ่อนอะถูก
อืม ก็ถูกพิเศษทั้งดอกเบี้ยให้แล้วก็จริงๆมีเขาเรียกว่ามีสิทธิ์เพิ่มเติมของพนักงานมิตซูอ๋อทางคนอื่นเขาแบบเหมือนไม่ได้แนะนำตรงนี้อ๋อค่ะได้เลยแล้วก็ของแต่งของแถมเรียบร้อยดีครบถ้วนทุกอย่างเนาะตามชอบเลยทำไฟแนนซ์ยากไหมคะ
ใช่ค่ะ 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 ไม่ยากค่ะแป๊บเดียว <laughs> วันเดียว
วันเดียวเนาะของเราวันเดียวผ่านเลยแล้วก็ไปบริการถึงที่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สบายเลยนะคะแล้วก็ไม่ไกลกันมากเนาะกับศูนย์บริการที่มาเข้าเช็คได้ค่ะยังไงถ้ามีคนสนใจถ้าถูกใจแล้วยังไง
ใช่ค่ะ
เชียร์ซื้อกับใครดีคะถ้ามีคนสนใจมิตซูฝากเชียร์พี่นิดนึง
ได้ค่ะ
โอเค ค่ะเนาะยังไงก็ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็เดินทางปลอดภัยค่ะร่ำรวยร่ำรวยขับขี่ปลอดภัยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอยากได้โปรดีๆนะคะสิทธิ์แบบสิทธิ์ต่างๆที่สามารถเช็คได้ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจโจนะคะ มิสเตอร์ MP นะคะวันนี้เจอลูกค้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ